ดีค่ะเพื่อนๆหมู่ชาว Socialcam เว้าดังบ่ได้ เอื้อยน้อยเพิ่นหายผัวอยู่เอื้อยน้อยหายผัวอยู่ข้างนอกโทรศัพท์หายผัวค่ะเอื้อยน้อยกับผู้อ้วนๆน่ะผู้ใดคันผู้ใดติดตาม Socialcam เจมาเฮิงก็สิจักว่าเพิ่นเป็นไผเด้อค่ะมื้อนี้ก็บ่มีอิหยังไผบ่เว้ามากปากเปียกค่ะมื้อนี้วันแม่บ่เอ็นบ่แม่นวันแม่ก่อนสิฮอดวันแม่เฮาก็ไปซื้อของมา เฮ็ดขนมจีนให้แม่กินบ่แม่นค่ะซื้อของมาให้แม่เฮ็ดขนมจีนให้กินค่ะให้กินเบิดบ้านเบิดเฮือนค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอิหยังหายผัวแล้วล่ะบ่ นี่พูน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  พูนเป็นสองอารมณ์ค่ะหายแล้วมันก็มา เป็นคนดีคือเก่าค่ะพี่น้องบ่เว้ามากปากเปียกค่ะพี่น้อง กินคำโตโลคำใหญ่ๆเลยค่ะนี่ พูนผู้พี่น้องเอ๋ยจานบักใหญ่ผู้จานห้าวบ้านกินอยู่ผู้เดียวเลยค่ะ กินผู้เดียวค่ะกินร้ายนี่เลือดไก่ค่ะนี่ กินขนมจีนกินข้าวปุ้นแต่หาบ่มีข้าวปุ้นข้าวปุ้นบ่หลาย <laughs> ข้าวปุ้นก็บ่หลาย นู่น หนังไก่ก็มีค่ะพี่น้องเอ้ย เอ้ยเอาหนังไก่ไว้ให้ เอาหนังไก่ลอกหนังไก่ไว้โอ้ยจะเป็นแสบเป็นจะแสบคักเนาะเดี๋ยวอีแม่เฮ็ดให้กินอยากสิบอกว่าผู้ใดอยากกินฝีมืออีแม่หาเอาเงินมา700 700ก็อยู่แล้วค่ะ หม้อห้าวบ้านเลยค่ะ ใช้น้ำหลายๆเอาเนื้อกะลายหนังกะลายนี่พี่น้องเอ้ยหนังไก่ก็มีนี่หนังไก่ ข้าวปุ้นนี่พี่น้องเอ้ย บ่เผ็ดแห้งมันอีแม่ให้บ่เผ็ดแห้ง เอ้ย แซ่บแซ่บหลาย ต้องมีอีกคำหนึ่งค่ะ คำหนึ่งพี่น้อง แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีพี่น้องเลย บ่ได้ขี้ตัวเลย ป้าที่หออีกคำหนึ่งค่ะเป๊ะหลายเป๊ะเป๊ะมาพูดอ่ะพูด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  โอ้ยแซ่บแห้งเบิ่งนางฮอร์โมนไปจำได้ดิเบิ่งยอดหลังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแหน อาจจะกินน่าเกลียดเด้อค่ะ แต่ว่า มันแสบอีค่ะ แม่ให้กินแล้วค่ะแซ่บแซ่บ เฮ้ยมีให้เยอะแซ่บ เพื่อนมีทั้งแซ่บมันจะคล้องคือทั้งแซ่บจัง แซ่บแห้ง อีกคำหนึ่งคำสุดท้ายแล้วพี่น้องเอาหนังไก่เข้าไปอีกเอาผักเข้าไปอีกซิกซิกค่ะ ซิกซิก เพิ่นสิว่าชิกชิกค่ะนะชิกชิกซิกซิกค่ะโอเคค่ะคำสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ๋ยอยากกินก็ไปหาซื้อเอาบ่ซั้นก็เอาเงินมาสิเฮ็ดให้กินโอเคบ่ กลับห้างกลับร้านพี่น้อง